สวัสดีจ้าพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนเด้อมื้อนี้มานำเสนอเมนู <laughs> นำเสนอเมนู มานำเสนอเมนูพี่น้อง มากินข้าว กับผักต้มจ้า กินข้าวกับผักต้มน้ำยาแก้วเด้อพี่น้องเด้อจวดจาดฟาดบึ้มน้ำกันเลยเนี่ย ต้องถอยออกมาอย่าหมูเจ้าจะไม่เห็นค่อยอีก กินนี่ยังยายแก้วที น้ำพริก แล้วก็มีผักต้มปลาทู นี่แหละ เห็นบ่แล้วก็มีเนี่ยเนี่ยเนี่ยผักต้มนะก็ต้องได้กินแล้วเอายกอยู่นี่แหละ แล้วก็มีผักต้มแตงกวา น้ำพริกจ้ะ เออ แล้วก็มีอัน ต้มมะระ อืมก็ต้องได้กินเอาบรรบรรยายอยู่นี่เอาแล้วก็มีข้าวเหนียวไก่ย่างมาเด้อจวดจวดอีอาอีอา <laughs> ข้าวเหนียวไก่ย่างข่อยถ่ายรูปกันพี่น้องมาถ่ายจากบ้านกัน อืมโอ้ย มามามาจวดจวดจวด จวดจัดฟาดบึ้ม จวดจัดฟาดบึ้มจวดจัดฟาดบึ้มข้าวเหนียวไก่ย่างนี่ข่อยไม่ได้กินหรอกลูกกินจ้ะ เจ๊แก้วกินแค่น้ำพริกนั่นแหละ ขออนุญาตกินมือได้ไหม ขออนุญาตกินมือได้ไหมพี่น้อง ขออนุญาตกินมือเด้อพี่น้องเด้อ อืม อืมแค่ อืม กินแบบบ้านๆจ้ะ อืม ไข่ต้ม อืม ไข่เป็ดพี่น้อง อืมกระเทียม อืมหอม แตงกวาเจ้าพี่น้องเด้อมากินก่อน ลมหนาวยังไม่หยุดเลยเนี่ย อืม วันนี้นั่งโต๊ะกับข้าว อืม กวางตุ้ง เห็นป่ะกวางตุ้ง อืม เป็นไขมันก็ต้องกินทั้งที่แหละพี่น้องคอยอ่ะอืม น่ะ ปลาทูก็ทอดไม่ได้ ซื้อมาก็ต้องมาต้ม ต้ม ใช้น้ำร้อนต้มให้มันให้มัน คือเขาต้มมาแล้วแหละให้มันสุกแล้วแหละเราก็มาอุ่นใหม่ อืม อร่อย อืม ไข่เป็ดต้ม อืม กระเทียม มะระต้มยัดไส้เนี่ยก็ยังยังยังแก้วจะกินไม่ได้เลย มันเป็นหมูไง เนื้อตัดตัดออกจากชีวิตยายแก้วเลยเนี่ย ทำไงเนี่ย ได้กินแค่ปลา เบิ้งอย่างยายแก้วเลย เบิ้งเวลาอ่ะเห็นไหม มันเป็นเองอ่ะ ข้อมูลความจำเต็มอ่ะ ขนาดลบออกนะวิดีโอยาวมันเยอะไง ค่อยมันไปตัดออก เดี๋ยวจะให้ลูกมันเก็บออกอยู่วิดีโอยาว ตัดซะก่อนตัดเก็บไว้ อืม อืม <laughs> เบิ่งเลยจะไปน้องเลย อืม อีกคำหนึ่ง อืม ไปกันเด้อจ้าพี่น้องผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องแก้วตาพากินเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย